สวัสดีเจ้าค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำเควสคริสต์มาสบทที่ สาม มอนสเตอร์ศัตรูของคริสต์มาสกับเมืองถูกแช่แข็ง
เริ่มเกม เข้าวาร์ปอีเวนต์คริสต์มาสที่เมืองโซเฟีย ไปอนุสรณ์สถานนาวิดา
รับเควสบทที่ สาม มอนสเตอร์ศัตรูของคริสต์มาสกับเมืองที่ถูกแช่แข็ง
เลือกระดับที่คิดว่าตีบอสไหว การตีบอสครั้งแรกเราจะแพ้
เราจะได้รับเควสรวบรวมของเหลวไม่ไฟ ให้ไปทุ่งราบวิเทกาที่ถูกเผา จากนั้นทางขึ้นยอดเขาโลกันชั้นหนึ่ง จัดการเรดเจลลี่
เมื่อรวบรวมครบ กลับทุ่งราบวิเทกาที่ถูกเผา กลับเมืองนาวิดา
จากนั้นออกตามหาทหารที่ถูกแช่แข็งสองคน แผนที่ติดติดๆกันกับแผนที่ปัจจุบัน
จะมีเควสรวบรวมวัตถุดิบอีกครั้ง มี สาม สถานที่เลือกอันไหนก็ได้ เพราะสุดท้ายเราต้องไปตามหาอีกสองคนในอีกสองแผนที่
แอดมินเลือกรวบรวมน้ำสะอาด เมื่อเก็บครบ ให้ไปส่งเควสที่อนุสรณ์สถานนาวีดา จากนั้นก็ไปตามหาอีกสองคน อีกสองแผนที่
กดดูเควสได้
เมื่อตามหาคนครบให้กลับไปอนุสรณ์สถานนาวิดา เลือกระดับ กดดูเควสเพื่อดูว่าต้องไปรวบรวมวัตถุดิบที่ไหน ตีบอสอะไร จากนั้นกลับไปส่งเควสที่อนุสรณ์สถานนาวีดา หลังจากได้ buff จากเทพธิดา ก็ได้เวลาไปตัดสินกับบอสใหญ่ตัวการ เลือกระดับที่คิดว่าตีไหว
เลือกปาร์ตี้ที่จะลงตีบอส นักผจญภัยคือตัวเรา อย่าลืมเลือกลงไปด้วย เดี๋ยวยืนเขินอาจไม่ผ่านเควส
จบเควสอีเวนต์คริสต์มาสบทที่ สาม เจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม